ไม่ได้คือมหากาพย์แฉแหลกที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลได้ออกมาเปิดถึงกระบวนการการรับค่าน้ำชา หรือส่วยในวงการตำรวจ มันลามไปถึงสสชช้าง ซึ่งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วว่าชช้างเนี่ยเป็นใคร โอ้โห วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันให้เห็นภาพชัดๆไปทีละประเด็นเลย เริ่มจากคำพูดของบิ๊กโจ๊กที่บอกว่าตำรวจกลายเป็นโจรไปแล้วมันเป็นยังไง แล้วไอ้ที่ว่าการจับกุมที่เห็นกันใหญ่โตตามหน้าข่าว มันเป็นแค่ละครปาหีหรือลิเกเนี่ยมันจริงแค่ไหน และที่สำคัญที่สุดคือ ใครคือสสชช้าง ที่คุณอัจฉริยะออกมาแฉว่ารับเงินจากแก๊งสแกมเมอร์เดี๋ยววันนี้ได้รู้กันหมดเปลือกแน่นอน
อือหือดุเดือดมากค่ะ
ใช่เลยครับ คือเรื่องนี้เนี่ยครับมาจากบทสัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กทางช่อง Top News เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมบิ๊กโจ๊กได้ให้ความเห็นต่อประเด็นอาชญากรรมที่ดูเหมือนจะเงียบหายไปในสายลม หากไม่มีการพูดถึงบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าเรื่องนี้ขนาดผมยังรู้ผังแล้วผบตรจะไม่รู้เป็นไปไม่ได้ มันไม่มีอะไรในโลกที่ผบตรจะไม่รู้หรอกแม้แต่เข็มตกก็ยังรู้เพราะอำนาจอยู่ในมือ รวมถึงพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์และพลตำรวจตรีธินกรรังหมาดก็รู้ทั้งหมดสิ่งที่ต้องถามคือท่านละเว้นหรือเปล่าบิ๊กโจ๊กกล่าวว่าสมัยก่อนตนเองก็รู้ทั้งนั้นว่ามีการทำชั่วๆกันอย่างไรบ้างแต่ถูกเอาไปเก็บในสมัยผบต่อศักดิ์เพราะได้ปราบปรามหนักทั้งเว็บพนันกำนันนกและเป้รักผู้การนะบิ๊กโจ๊กยังบอกต่อว่าธุรกิจเว็บพนันนั้นพันกันทั้งประเทศเว็บพนันทั้งหมดในวันนี้มีประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น เว็บและมีการเก็บเงินจากเว็บเหล่านี้อยู่ที่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเว็บต่อเดือนเมื่อคำนวณแล้วจะมีเงินหมุนเวียนสูงถึง สามร้อยถึง สี่ร้อย ล้านบาทต่อเดือนบิ๊กโจ๊กชี้ให้เห็นว่าการจับกุมที่ตำรวจไปแถลงข่าวโชว์ต่างๆนั้นเป็นการไปจับเว็บที่มันไม่ได้จ่ายตังค์ซึ่งเป็นเว็บกระจอกหรือเว็บปลายแถวพอจับเว็บปลายแถวไปพวกนี้ก็จะมาจ่ายเพิ่มแล้วเดือนหน้าก็ไม่จับอีก
อือหือ
อ่าเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดมากเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาตำรวจไปช่วยชาวบ้านตามเงินที่ถูกโกงคืนมาได้แล้วชาวบ้านให้ค่าน้ำชาสัก หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ยังพอมองได้ว่าเป็นสินน้ำใจเป็นค่าบริการแต่ภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วบิ๊กโจ๊กบอกว่าพนักงานสอบสวนบางคนเรียกส่วนแบ่งจากเงินที่เหยื่อควรจะได้คืนถึง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเขาถึงกับอุทานออกมาเลยว่าไอ้เหี้ยอย่างนี้มันโจรแล้ว
โอ้ เรียกกันครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับอีกประเด็นสำคัญเลยคือบิ๊กโจ๊กชี้ว่ามันมีเส้นแบ่งบางๆอยู่เพราะตำรวจคนไหนก้าวข้ามเส้นนี้ไปแล้วก็คือกลายเป็นโจรในเครื่องแบบดีๆนี่เองมันไม่ใช่แค่การทุจริตส่วนตัวแล้วนะแต่มันคือการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวงโจรอาชญากรรมอย่างเต็มตัวลองคิดดูซิการกระทำแบบนี้มันเลวไหลหลายชั้นมากอะอย่างแรกเลยคือการซ้ำเติมเหยื่อเหยื่อโดนโจรโกงไปแล้วรอบนึงยังต้องมาโดนตำรวจที่ควรจะช่วยมาหักส่วนแบ่งไปอีกเหมือนโดนปล้นซ้ำซ้อนอย่างที่สองมันคือการฟอกเงินโดยเจ้าหน้าที่รัฐคือเอาเงินสกปรกที่ยึดมาได้มาทำให้เป็นเงินถูกกฎหมายส่วนหนึ่งแล้วก็หักเข้ากระเป๋าตัวเองไปดื้อๆ
อือหือ
และที่เลวร้ายที่สุดคือมันทำให้ตำรวจกลายเป็นหุ้นส่วนอาชญากรรมไปโดยปริยายเพราะเมื่อมีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วจะไปปราบปรามให้สิ้นซากได้ยังไงก็ต้องเลี้ยงไข่เอาไว้แบบนี้เรื่อยๆเพื่อให้ตัวเองมีรายได้เข้ามาตลอดมันเลยกลายเป็นวงจรอุบาทที่ไม่มีวันจบสิ้น
ฟังแล้วน่ากลัวจริงๆค่ะ แล้วที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าการจับกลุ่มที่เห็นเห็นกันเป็นแค่ลิเกล่ะคะ มันเป็นยังไง
เรื่องลิเกนี่ก็เป็นอีกประเด็นที่แสบสันมากบิ๊กโจ๊กแฉว่าไอ้ที่ตำรวจตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่โต จับเว็บพนันได้ทีละเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการไปจับเว็บที่มันไม่ได้จ่ายตังค์พูดง่ายๆคือเป็นเว็บเล็กๆ เว็บปลายแถวที่ไม่ได้จ่ายส่วย พอจับโชว์ออกสื่อปุ๊บ พวกเว็บอื่นๆที่ยังไม่จ่าย ก็จะรีบวิ่งเข้ามาจ่ายส่วยทันที พอจ่ายแล้วเดือนหน้าก็ไม่โดนจับอีก กลายเป็นว่าการบังคับใช้กฎหมายถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเก็บส่วยไปซะอย่างนั้นครับ
มีเคสตัวอย่างล่าสุดไหมคะ
มีครับ เคสนี้ชัดเจนมากด้วย คือบิ๊กโจ๊กยกเคสของรองผู้กำกับสนดอนเมืองขึ้นมาแฉเลย คือเรื่องนี้ไทม์ไลน์มันแปลกมากจริงๆ เพราะตามข้อมูลจากหลายสำนักข่าวเนี่ยศาลอาญาออกหมายจับรองผู้กำกับคนนี้ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาปี สองห้าหกแปด พอมาวันที่ เจ็ด ตุลาตำรวจกองปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอทก็เข้าจับกุมตัวได้ทันทีครับ แต่เรื่องดันเงียบหายไปเลย ไม่มีใครรู้และไม่มีข่าวออกมา จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบ ยี่สิบ วัน จู่ๆถึงเพิ่งจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวซึ่ง
โอ้โห
อ่ะแล้วบิ๊กโจ๊กก็ตั้งคำถามเหมือนกันครับทำไมต้องรอถึง ยี่สิบ วัน ทั้งที่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ คือมันควรจะสั่งให้ออกจากราชการ แล้วแถลงข่าวขยายผลไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด หรือวันที่ แปด แล้วด้วยซ้ำคือไอการกระทำแบบนี้นี่แหละครับที่ว่าเล่นลิเกให้ชาวบ้านเห็น คือรอจังหวะที่นายกกำลังมีนโยบายกวาดล้างพอดี ก็เลยเอาเรื่องนี้มาแถลงข่าวเพื่อสร้างภาพว่ากำลังทำงานอย่างแข็งขัน
อือหือ
อ่ะแล้วบิ๊กโจ๊กก็ประเมินว่าตลาดเว็บพนันในไทยอ่ะมีประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น เว็บเนี่ยครับเก็บส่วยเว็บละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน รวมๆแล้วเงินหมุนเวียนในวงการเนี่ยสูงถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทต่อเดือนเลยด้วย โอ้โห เงินมันเยอะขนาดนี้ ถ้าการเมืองไม่แข็งจริง ไม่กล้าหักกับผลประโยชน์ก้อนนี้แน่นอน และไอ้การนิ่งเฉยหรือไม่กล้าตัดสินใจนี่แหละครับคือการเปิดไฟเขียวให้พวกสแกมเมอร์มองว่าประเทศไทยเป็นสวรรค์ของการทำธุรกิจผิดกฎหมายพอถอยให้ทำผิดก็แค่จ่ายเงินเคลียร์ได้มันบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศในระยะยาวเลยครับ
โอ้แล้วนอกจากเรื่องในวงการตำรวจแล้วยังมีเรื่องของนักการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะที่คุณอัจฉริยะออกมาแฉ
ใช่เลยครับ นี่คืออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาปี สองห้าหกแปด นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงยุติธรรม พร้อมกับกางแผนผังแฉสสชช้างคนนี้ครับ เขาบอกว่าสสคนนี้เนี่ยครับเป็นสสจากจังหวัดสงขลาสังกัดพรรครัฐบาลมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์ฝั่งกัมพูชาและเว็บพนันออนไลน์อย่างชัดเจน จากสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าสสคนดังกล่าวก็คือสสกฤษจากพรรคกล้าธรรมนั่นเองครับ
อ่า
ส่วนหลักฐานที่คุณอัจฉริยะนำมาโชว์เนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นแผนผังเส้นทางการเงินที่ชี้ให้เห็นว่ามีเงินจากบัญชีม้าและเจ้าของเว็บพนันโอนตรงเข้าบัญชีของสสกฤษเป็นจำนวนเงินกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านบาทและเครือข่ายทั้งหมดที่โยงถึงสสคนนี้มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวและที่น่าตกใจไปกว่านั้นเนี่ยคือคุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่าเส้นเงินพวกนี้ไม่ได้มาจากแค่เว็บพนันแต่ยังเชื่อมโยงไปถึงเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในภาคใต้อีกด้วยเขาบอกว่าสสคนนี้เนี่ยจากเดิมที่เป็นแค่วัยรุ่นธรรมดาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวและเข้าสู่เส้นทางการเมืองได้ก็เพราะเงินจากธุรกิจสีเทาพวกนี้นี่แหละครับ
โอ้โห ข้อกล่าวหาร้ายแรงมากเลยนะคะ แล้วทางสสเขาออกมาตอบโต้เรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
แน่นอนครับว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาสสกฤษออกมายอมรับว่ามีการโอนเงินกับเพื่อนที่ทำผิดกฎหมายจริงแต่เขาอ้างว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพื่อนทำธุรกิจอะไร เขาบอกว่าหลักฐานที่คุณอัจฉริยะเอามาเปิดโปงเนี่ยครับเป็นเรื่องเก่าทั้งหมดและตัวเขาเองก็เคยถูกตรวจสอบในเรื่องนี้มาหลายครั้งจนสิ้นสุดข้อกล่าวหาไปแล้วด้วยซ้ำ
แล้วที่มีข่าวว่าตำรวจเข้าไปช่วยเหลือล้มคดีคืออะไรคะ
โหอันนี้คุณอัจฉริยะแฉเลยครับว่าเดิมทีคดีของ
สสกฤษ
เนี่ยถูกดำเนินคดีโดยตำรวจชุด พี ซี ที สี่ ซึ่งตอนนั้นมีพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เป็นหัวหน้าชุดและมีการออกหมายจับสสคนนี้ในข้อหาเป็นเจ้าของเว็บพนันไปแล้วด้วยแต่สุดท้ายคดีนี้เนี่ยก็ไปหลุดที่จังหวัดสงขลาเพราะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดจับกุมเองนี่แหละที่กลับคำให้การในชั้นสอบสวนยังไม่หมดแค่นั้นครับคุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่ามีอีกคดีหนึ่งเป็นคดีฟอกเงินที่เกี่ยวกับเส้นเงินเจ็ดสิบสองล้านบาทซึ่ง ดี เอส ไอ เคยส่งเรื่องต่อไปให้ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสปสตรในปีสองห้าหกเจ็ดแต่เรื่องกลับถูกซ่อนไว้ไม่มีการดำเนินคดีใดๆเกิดขึ้นเลยทั้งที่มีหลักฐานเส้นเงินชัดเจนขนาดนั้น
อ้าว
ก็คือมันแสดงให้เห็นเลยครับว่าอาจจะมีกลไกภายในองค์กรตำรวจเองที่ถูกใช้เพื่อปกป้องคนที่มีเส้นสายทางการเมืองแล้วหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์อย่าง พี ซี ที เองนี่แหละครับกลับถูกกล่าวหาว่ากำลังปกป้องอาชญากรที่ตัวเองควรจะไล่ล่าซะเองกลายเป็นว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันโยงใยกันเป็นเครือข่ายใหญ่โตทั้งเว็บพนันตำรวจแล้วก็นักการเมืองไหนจะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีก
อือหือบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วทางฝั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรก็ออกมาตอบสนองต่อคำวิจารณ์ของบิ๊กโจ๊กว่าขอน้อมรับคำวิจารณ์และจะนำไปพัฒนาตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยครับเขาก็ท้ากลับไปที่บิ๊กโจ๊กเหมือนกันว่าถ้ามีข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักการเมืองหรือตำรวจคนไหนที่เข้าไปเอี่ยวก็ขอให้นำมามอบให้ตำรวจได้เลยถ้าทำแบบนั้นจะถือว่าเป็นพลเมืองดีและพร้อมจะดำเนินการสอบสวนให้ทันที
แล้วทางนายกรัฐมนตรีล่ะคะมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหมคะกับเรื่องนี้
นายกส่วนใหญ่จะพยายามรักษาระยะห่างครับก็ตอบคำถามแบบกว้างๆว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเพราะตัวนายกเองเนี่ยก็ถูกบิ๊กโจ๊กยื่นฟ้องต่อปปชในความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกรณีที่เสนอชื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันโดยมิชอบ
เอ้า
ต้องบอกว่าการแฉทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการปราบปรามทุจริตอย่างเดียวครับแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของสงครามแย่งชิงอำนาจภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยบิ๊กโจ๊กเองก็อ้างว่ามีขบวนการสี่คูณร้อยที่พยายามสกัดไม่ให้เขาขึ้นเป็นผบตรอยู่การออกมาแฉข้อมูลพวกนี้จึงเหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือทั้งเปิดโปงการทุจริตแล้วก็ทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามไปในเวลาเดียวกันครับ
อา
คือการที่รัฐบาลดูเหมือนจะไม่กล้าหรือไม่เต็มใจที่จะกวาดล้างอย่างจริงจังเนี่ยครับไอ้วงจรอุบาทนี้ก็จะยังคงดำเนินต่อไปเงินจากอาชญากรรมก็จะยังคงไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงอำนาจที่ทุจริตและสุดท้ายคนที่รับกรรมก็คือประชาชนอย่างเราๆนี่แหละก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่ามหากาพย์ครั้งนี้จะจบลงอย่างไรจะมีการปฏิรูปอย่างจริงจังเกิดขึ้นหรือสุดท้ายแล้วทุกอย่างจะเงียบเราจะคอยติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วนำมาเสนอให้ทุกคนได้ทราบกันต่อไปแน่นอนกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่ให้พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและ